สวัสดีครับ เอามานี่นะครับ ร้านซ่อมดีคือเก่าคือเดิมนะครับ มานี่จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเดินสายไฟนะครับ เดินสายไฟจากเครื่องซักผ้านี่แหละครับ ในกรณีที่หนูกัดสายนะครับ มุ่นอุ้ยปุ้ย จักสายใดเป็นสายใดนะครับ เฮาสิต่อจั่งใดเดินแบบใดนะครับ นะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งกันนะครับ เอาขั้นแรกนะครับ ขั้นแรก ง่ายๆนะครับ เบิ่งสายไฟก่อนนะครับ นี่ครับ สายมาจากปลั๊กนะครับ เนี่ย เราจะต่อเส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งเราจะต่อเข้าสายไฟของมอเตอร์นะครับ แต่ก่อนเราจะต่อ เราก็ต้องหาสายไฟของมอเตอร์ทั้งสองตัวซะก่อนนะครับ เนี่ย สายมอเตอร์ปั่นแห้ง แล้วก็สายมอเตอร์ซักนะครับ ก็คือเก่านะครับ คือจั่งเคยได้อธิบายไว้ในคลิปผ่านๆมานะครับ ว่าวิธีการหาสายไฟ สายใดเป็นสายไฟนะครับ เราก็เคยบอกไปแล้วนะครับ เนี่ย วิธีการหาสายไฟนะครับ นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายใหม่นะครับ ขั้นแรกก็เบิ่งจากเนมเพลทของมอเตอร์นะครับ เนี่ย เบิ่งจากเนมเพลทนะครับ ในเนมเพลทมันจะบอกนะครับว่าสายใด สายใดเป็นสายใดนะครับ สายใดต่อ สายใดเป็นสายไฟนะครับ นี่จั่งสมมุติว่าเนมเพลทตัวนี้นะครับ สายที่บ่ได้ต่อกับแคปนะครับ แคปก็คือตัว C นี่ครับ ตัว C นี่บ่ได้ต่อกับสองเส้นเนี่ยเป็นสายไฟนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ไว้นะครับ สีขาวนี่ไว้สีขาว ส่วนสีเกรย์นะครับ เกรย์นี่สีเทากับสีดำนะครับ สีแบล็กนี่ครับ อันนี้เป็นบ่แม่นนะครับ อันนี้ต่อกับแคปนะครับ แสดงว่าเป็นสายสีขาวนะครับ นี่เบิ่งง่ายๆ แต่ว่าในกรณีที่มันบ่มีเนมเพลทนะครับ เราก็ต้องจำเป็น เราก็ต้องมาใส่มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัดนะครับ เดี๋ยวจะมาวัดให้เบิ่งนะครับ ปรับมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ ย่านโอห์ม นี่นะครับ สาย 3 เส้นนะครับ สาย 3 เส้น ที่ เนาะ สามเส้นที่ออกมาจาก มอเตอร์ นะครับ น่าจะมองเห็นนะครับ มัลติมิเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นออโต้นะครับ ออโต้ก็คือ เราบ่ต้องปรับไปย่านวัดโอห์มนะครับ มันจะออโต้ให้นะครับ เราก็มาวัดนะครับ ตัวนี้ ในเนมเพจบอกว่าสีขาว เป็นสายไฟนะครับ มันก็ เอาสีขาวเป็นตัวหลักนะครับ ผมจะใส่ปลายของมัลติมิเตอร์นะครับ ด้านหนึ่งนะครับ ใส่กับสีขาวไว้ อีกปลายด้านหนึ่งนะครับ มาใส่สีดำก่อนนะครับ ได้ 63 นะครับ 63 มาใส่สีเทานะครับ ได้ 49 นะครับ ในกรณีที่เราบ่ฮู้จักนะครับ ว่าสายใดเป็นสายไฟนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เราจับวัดใส่กันเลยนะครับ วัดเบิ่งเลยนะครับ จำค่าไว้นะครับ คู่นี้ดำกับเทานี่ได้ 112 นะครับ ดำกับขาวได้ 64 เมื่อกี้ดำกับเทาได้ 112 นี่คือได้ค่าหลายนะครับ ที่นี่ ดำกับขาวนี่ได้ 65 64 65 นะครับ ได้บ่หลายนะครับ บ่หลายส่ำกับคู่ดำกับเทานะครับ ที่นี่มาขาวกับเทา ขาวกับเทาได้ 49 นะครับ ก็ยังได้หน่อยนะครับ แสดงว่าคู่นี้นะครับ ค่าหลายสุด ดำกับเทา นี่นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ ถ้าเราได้คู่ที่ค่าหลายสุด อีกเส้นหนึ่ง นั่นแหละครับ คือสายไฟนะครับ ก็คือดำกับขาว ดำกับเทานี่บ่แม่นแล้วนะครับ แสดงว่าสีขาวนี่เป็นสายไฟ เอา เราได้แล้วนะครับ นี่ มอเตอร์ปั่นแห้งนี่ เราได้สายไฟแล้วเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าผมต่อออกมาจากสีขาวมันสั้นนะครับ มันก็เลยเป็นขาวเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ เอามาเบิ่งมอเตอร์ของ ตัวซักนะครับ ก็วัดคือกันนะครับ มอเตอร์ซักก็วัดคือกัน วัดไปเลยนะครับ เบิ่งค่าตัวใดมันที่สูงสุดนะครับ อันนี้ 51 อันนี้ 101 นี่น่าจะแม่นคู่นี้นะครับ แต่ว่าต้องลองวัดเบิ่งสายอื่นก่อน เนี่ย อันนี้ 50 อันนี้ 51 อันนี้ 101 ก็แสดงว่าสายที่เหลือนะครับ ไอ้คู่นี้ค่าหลายสุด สายที่เหลือคือเส้นนี้นะครับ นี่ เส้นขาวเหลืองนี่เป็นสายไฟนะครับ เอา ในเมื่อเราได้สายไฟแล้วนะครับ ที่นี่ขั้นแรกเลยนะครับ ขั้นแรก ให้เอาสายปลั๊กไฟนะครับ สายที่มาจากปลั๊กนะครับ เนี่ย สายที่มาจากปลั๊ก สายหนึ่งนะครับ เอาสิเอาสายใดก็ได้นะครับ สิเอาสีฟ้าก็ได้นะครับ เอาสีน้ำตาลก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเอาน้ำตาลนะครับ เอาเส้นหนึ่งนะครับ มาพ่วงใส่กันเลยนะครับ นี่ มาพ่วงใส่กัน พ่วงใส่กันระหว่างสายมอเตอร์สองสายนะครับ สายมอเตอร์ปั่นแห้งกับมอเตอร์ซักนะครับ เนี่ย พันใส่กันเลย นี่ ผมจะบ่ใช้การบัดกรีนะครับ เพราะว่าจะใช้การต่อแบบนี้ให้มันเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็มันรวดเร็วนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็ค่อยเอาเทปพันสายนะครับ พัน ถ้าผมจะบ่ทันได้พันนะครับ ผมจะต่อไปให้เบิ่งก่อนนะครับ นะครับ หลังจากต่อเนี่ย เส้นสายปลั๊กเส้นหนึ่งนะครับ นี่สายมาจากปลั๊ก สายมาจากปลั๊กไฟนะครับ เนี่ย มาจากปลั๊กเสียบนี่แหละครับ ปลั๊กไฟนี่แหละ เส้นหนึ่งนะครับ เส้นใดก็ได้นะครับ เอามาต่อพ่วงกันครับ สายไฟของมอเตอร์ซักกับมอเตอร์ปั่น ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้สายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไปใส่สายปลั๊กนี่ละ อย่าเพิ่งไปสนใจตัวอื่นนะครับ สายปลั๊กอีกเส้นหนึ่งนี่ ต่อไปใส่นะครับ อีกเส้นหนึ่งต้องต่อขึ้นข้างบน ต่อขึ้นข้างบนนี่ต่อไปใส่นะครับ ก็คือมันจะพ่วง มันจะแยกออกสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งจริงๆแล้ว เส้นหนึ่งก็จะมาเข้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นลานปั่นแห้งนะครับ อันนี้เป็นลานซักนะครับ มันจะมีอยู่สองลานนะครับ สำหรับเครื่องซักผ้าแบบสองถังนะครับ สองฝานะครับ สองถังนะครับ ก็คือถังซักกับถังปั่นแห้งนะครับ มันจะมีลานอยู่สองลานนะครับ ก็คือลานซักนะครับ อันนี้ของ LG นะครับ ของ LG มันก็ ของ LG จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ นี่ลาน แล้วก็ ลานปั่นแห้งนะครับ ลานปั่นแห้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้กรณีที่สายขาดนะครับ เอานะครับ ที่นี่ สายปลั๊กนี่นะครับ เนี่ย อีกเส้นหนึ่งนะครับ ของปลั๊กไฟนะครับ จะมาต่อพ่วง กับเส้นนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการแยกนะครับ อีกเส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งจะไป เส้นหนึ่ง เส้นนี้จะไป ลานปั่นแห้งนะครับ เส้นนี้ จะไปลานซักนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เนี่ย เข้าใจง่ายๆนะครับ เอาพ่วงกันซะก่อนนะครับ เอานะครับ นี่ ต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อพ่วงเรียบร้อยนะครับ เส้นหนึ่ง จะไปลานปั่นแห้ง เส้นหนึ่งจะไปลานซักนะครับ เดี๋ยว เอาตามไปเบิ่งนะครับ สายที่ไปลาน ปั่นแห้งก่อนนะครับ ว่ามันไปเข้าตัวใดนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ นี่เส้นนี้นะครับ สีดำ มันก็จะมาเข้าเซฟตี้ก่อนนะครับ เนี่ย มาเข้าด้านล่างนะครับ มาเข้าด้านล่างเซฟตี้ก่อนนะครับ เป็นหยังต้องมาเข้า มาผ่านเซฟตี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราปั่นแห้งนะครับ เวลาที่เราปั่นแห้ง เวลาที่เราปิดฝาไว้นะครับ นี่ปิดฝาไว้นี่ มันก็จะทำงานนะครับ เพราะว่า ตัวสวิตช์นะครับ ขาสวิตช์มันจะต่อกันอยู่หม่องนี้นะครับ ถ้าเรายกขึ้นนะครับ ยกขึ้นนี่ ก็อาจจะเป็น กรณีที่ เราปั่นแห้งเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าเด็กน้อยมาเล่นจั่งซี้นะครับ เวลายกขึ้นจั่งซี้ สวิตช์ก็จะตัดการทำงานนะครับ ไฟก็จะตัดการทำงานออกนะครับ ให้มันเซาหมุนนะครับ ก็ จะป้องกัน หนึ่ง ป้องกันไฟดูด สองก็ป้องกัน คือถ้าเปิดฝาขึ้นจั่งซี้นะครับ ก็ มันจะมีสายเบรกนะครับ สายเบรกจะปล่อยลงมาอีกนะครับ เนี่ย นี่ครับ สายเบรก มันก็จะเฮ็ดให้เบรก ทำงานนะครับ เบรกก็จะทำงาน ก็จะบีบตัว นี่ครับ แกนหมุนนะครับ เบรกก็จะบีบแกนหมุนเข้านะครับ เนี่ย มันจะสัมพันธ์กัน ก็เลยเป็นการเซฟตี้นะครับ เป็นการป้องกันอันตราย หนึ่งจากถังนะครับ จากถังปั่นแห้งนะครับ ที่มันหมุนอยู่ มันก็จะ หยุด ไฟก็จะตัดนะครับ เนี่ย นี่ครับ ไฟก็จะตัดออก ถ้าเอา ฝาลงสินะครับ เนี่ย ไฟก็จะต่อนะครับ นี่ เนี่ย ตัวนี้ก็จะต่อกันนะครับ จากสายดำนะครับที่มาเข้าด้านล่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีสวิตช์ด้านล่างด้านบนนะครับ มันจะมาต่อกันนะครับ อันนี้เขาเข้าด้านตัวล่างนะครับ แล้วก็มาพ่วงออกตัวสีส้มสีขาวนะครับ ออกเส้นหนึ่งนะครับ ไปใส่นะครับ เส้นนี้ก็มาต่อเข้ากับด้านหนึ่งของลานปั่นแห้งนะครับเนี่ย ต่อเข้ากับด้านเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าลานปั่นแห้งมีสองเส้นนะครับ มาต่อเข้าเส้นหนึ่งนะครับ เอานะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งต่อไปใส่นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ผมจะใส่สีคือกันนะครับกับสีขาว ขาวส้มนะครับ เนี่ยต่อพ่วงนะครับ ต่อไปใส่นะครับ ก็คือต่อลงมาด้านล่างนะครับ เนี่ยต่อสอดลงไปด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้มาอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นสายที่ลงมาจากร้านซักนะครับ อันนี้เขาจะต่อจังไดนะครับ ตัวนี้ ก็คือมาต่อเข้ากับตัวแคปนะครับ เนี่ยนะครับ แคปหรือคาปานะครับ วิธีการต่อนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด4เส้นนะครับ แคปหรือคาปาเนี่ยนะครับ เบิ่งง่ายๆ เขาจะบอกอยู่ในนี่นะครับ ก็จะมีตัวย่อสัญลักษณ์บอกนะครับนี่ครับ RD RD ต่อกับนะครับนี่สัญลักษณ์นะครับ ต่อกับ YL คือ Yellow นะครับ RD ก็เป็น Red สีแดง Yellow กับสีเหลืองนะครับ เนี่ยแสดงว่าแดงกับเหลืองต่อกัน ข้างล่าง GY Gray สีเทาต่อกันกับ BK Black สีดำนะครับกับสีเทากับสีดำต่อกันนะครับ ที่นี่เอาเบิ่งจังไดนะครับ ระหว่างคู่ใดที่เป็นต่อใส่ถังซักกับถังปั่นแห้งนะครับ เบิ่งง่ายๆนะครับ เนี่ยเบิ่งตัวเลขนะครับ ถ้าตัวใดหลายเป็นคู่ที่ต่อกับถังซักนะครับ ตัวใดหน่อยคู่ใดหน่อยนะครับ เป็นต่อกับถังปั่นแห้งนะครับ คู่ใดหน่อยเป็นคู่ที่ต่อกับถังปั่นแห้งนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ เนี่ยคู่แดงกับ Yellow เนี่ยได้มีค่าแค่6ไมโครฟารัดนะครับก็ต่อถังปั่นแห้งนะครับ คู่ Gray Black นะครับ หรือว่าเทากับดำ8ไมโครฟารัดนะครับก็ต่อกับ ถังซักนะครับ เอานะครับ เราก็จะมาต่อ เนี่ยนะครับ สายเมื่อกี้นะครับ สายสีนี่ครับ สีขาว ขาวส้มนะครับ ลงมานี่ มาต่อเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ของเส้นใดเส้นหนึ่งของระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะครับ เนี่ย สีแดงกับสีเหลือง นี่ครับ ของแคปนะครับ แดงกับเหลืองนะครับ ต่อเลยครับ เนี่ย มาต่อกับ อันนี้คือสายแคปนะครับ นี่ อันต่อกับสายแคป แต่ว่าเราต้องต่อกับสายมอเตอร์นะครับ เนี่ย ที่แรกนะครับ ตอนแรกเลยมีสามเส้นนะครับ มีสามเส้น เขาหาสายไฟออกไปแล้วเส้นหนึ่งนะครับ มันจะเหลืออยู่สองเส้นนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเหลือสองเส้น สีเทากับสีดำนะครับ เอาเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ มาต่อพ่วงกับตัวนี้นะครับ สายที่ลงมาจากตัวลานปั่นแห้งนะครับ กับสายที่มาจากแคป เมื่อสักครู่นะครับ เนี่ย ต่อพ่วงเข้าใส่กันนะครับ เข้าใส่กันเลยนะครับ นะครับ หลังจากต่อพ่วงใส่กันเรียบร้อยนะครับ สายมอเตอร์ก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับ เนี่ย จะเหลือสีดำเส้นหนึ่งนะครับ ต่อไปใส่นะครับ จะต่อสายแคปเมื่อกี้นะครับ สายแคปก็คือมันจะมีสองเส้นนะครับ เราเลือกเอาสีเหลืองมาต่อชุดนี้แล้วนะครับ แสดงว่ามันเหลือสีดำ สีดำเราก็มาต่อกับอีกเส้นหนึ่งที่เหลือของแคปนะครับ ก็คือสีแดงนะครับ นะครับ ส่ำนี้นะครับ ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ของการต่อไฟที่ลงมาจากลานปั่นแห้งนะครับ ที่นี่นะครับ ตัวลานซัก ลานซักก็มาไล่เรียงจากตัวที่เขาแยกที่แรกนะครับ ที่ว่าสายปลั๊ก สายปลั๊กเส้นหนึ่งนะครับ ที่มาพ่วงกับสายสีดำสองเส้น เส้นหนึ่งไปลานปั่นแห้ง อีกเส้นหนึ่งไปลานซักนี่ครับ ก็คือกันนะครับ เนี่ย เส้นหนึ่งไปลานซักนะครับ ในลานซักนะครับ เนี่ย มันก็จะมีสามเส้นคือกันนะครับ จะมีสามเส้น สีดำนี่เขาต่อมาแล้วนะครับ เขาต่อไฟมาแล้วนะครับ เนี่ย ต่อไฟขึ้นไปแล้ว มันก็จะเหลืออยู่สองเส้นนะครับ ก็คือสีแดงกับสีเหลือง ที่นี่นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เออ สิฮู้ได้จั่งใดว่าเฮาสิต่อไฟเข้าเส้นใดนะครับ นี่ สีเหลือง สีแดง สีดำนะครับ เฮาก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ วัดเบิ่งก่อนนะครับ ใส่มัลติมิเตอร์ ปรับไป ที่ย่าน วัดเสียงนะครับ เราจะหาว่าเส้นใดเป็นเส้นไฟที่จะไปต่อพ่วงนะครับ นี่นะครับเพิ่งสายสี3เส้นนะครับ สาย3เส้นนี่ มันจะยาวจักหน่อยนะครับ มันจะยาวลงมานี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องบิด เราต้องบิดลานซักนะครับ บิด ให้มันทำงานก่อนนะครับว่าสันจะวัดว่าได้นะครับ เนี่ยบิดให้มันทำงานนะครับ แล้วตามสายลงมานะครับ ถ้ามันขาดอยู่ช่วงใกล้ๆนะครับเราก็ตัดวัดอยู่นี่ได้เลยนะครับ แต่ว่ากรณีนี้มันสายมันยาวนะครับ สายยาวลงมาด้านล่างนะครับ ผมก็จะมาวัดอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ มีสายอยู่3เส้นนะครับ นะครับ ไปด้านหนึ่ง จะต่อไปกับสีดำนะครับ อีก2เส้นนะครับ ก็เป็นสีเหลืองกับสีแดงนะครับ นี่นะครับ มีเสียงนะครับ แล้วก็จะหยุดนะครับ เนื่องจากว่าร้านซักนะครับ ร้านซักนี่มันจะสลับนะครับ เนี่ย มันจะต่อด้านหนึ่ง ต่อด้านหนึ่งแล้วนะครับ จะดีด ในตัวร้านนะครับ ของมันเองนะครับ มันจะดีดไปต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น ถ้ามีไฟนะครับ มาจากเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ สมมติว่ามาจากสีดำนะครับ จะแล่นเข้ามอเตอร์นะครับ มันก็จะมาต่อกับ ถ้าต่อกับเส้นหนึ่งนะครับ มันก็จะหมุนไปด้านหนึ่งนะครับ เนี่ย ต่อสีแดงก็จะหมุนไปอาจจะซ้ายหรือขวา สมมติว่าไปซ้ายนะครับ เนี่ย สมมติว่าตัวนี้หมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วหยุดนะครับ มันก็จะดีด มาสีเหลืองนะครับ สีเหลือง มันก็จะต่อไปทางขวานะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางขวานะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรา วัด เอาสีแดงนะครับ มาใส่กับสีเหลือง มันจะบ่ดังนะครับ มันจะบ่ดัง ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคู่ที่วัดใส่กันแล้วง่ายๆนะครับ คู่ใดที่วัดใส่กันแล้วบ่ดังนะครับ นี่ อีกเส้นหนึ่งต้องเป็นสายไฟนะครับ เนี่ย ถ้าเอา ถ้าเราเอาแดงกับเหลืองนะครับ เอามิเตอร์มาวัดใส่กันนะครับ สีแดงกับสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเอาสีคู่ใดก็ตามนะครับ ที่เราเอามิเตอร์วัดใส่กันแล้ว มันบ่ดังนะครับ เนี่ย จั่งซี้ คือจั่งผมเอาสีเหลืองกับสีแดงนะครับ มาวัดใส่กันแล้วบ่มีเสียงดัง ก็แสดงว่าอีกเส้นหนึ่งเป็นสายไฟนะครับ จำง่ายๆนะครับ คู่ใดที่วัดกันแล้วบ่มีเสียงดังเกิดขึ้นเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งต้องเป็นสายไฟนะครับ ถ้าผมสมมุติว่าผมเอาอีกปลายเส้นหนึ่งบ่วัดเหลืองแล้ว ผมมาวัดสีดำ เนี่ย มันจะมีเสียงดังนะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ถ้ามาวัด กับสีเหลืองนะครับ นี่คือกันนะครับ สีเหลืองกับดำ เนี่ย มันจะมีเสียงแบบนี้นะครับ ถ้าเอาเหลืองกับแดง เหลืองกับแดงมาวัด เนี่ย มันจะบ่มีเสียงนะครับ เนี่ย ก็แสดงว่าสีดำเนี่ยเป็นสายไฟนะครับ คู่ใดที่วัดใส่กันแล้วนะครับ ในย่านวัดเสียงนะครับ แล้วบ่มีเสียงดังนะครับ แสดงว่าบ่แม่นสายไฟทั้งสองเส้นนะครับ แสดงว่าอีกสายเส้นหนึ่งต้องเป็นสายไฟนะครับ เอา ฉะนั้นแล้วนะครับ ก็ เฮาก็เลยเลือกเอาสีดำนะครับ เนี่ย ในการที่มาต่อพ่วงกับสายปลั๊กไฟเส้นหนึ่งนะครับ ที่ต่อขึ้นมานะครับ มาต่อกับสีดำ เนี่ย มาต่อกันแบบนี้นะครับ พ่วงกันเลยนะครับ ก็คือจั่งผมแจ้ง ผมบอกไปแต่ที่แรกนะครับ ก็คือไฟมันจะไปสองเส้นนะครับ ไปมอเตอร์ปั่นแห้งกับมอเตอร์ซักนะครับ เนี่ย ถ้าเราพ่วงกันแบบนี้นะครับ หลังจากเราได้สายไฟเส้นหนึ่งแล้วนะครับ เป็นสีดำ มันก็จะเหลืออยู่สองเส้นนะครับ ก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับ ถ้ามันขาดอยู่บริเวณนี้ เราก็ต้องต่อลงมานะครับ ต่อลงมาให้มันยาวลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้คือต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืองกับแดงนะครับ เหลืองกับแดง เนี่ย เอาไปต่อใส่นะครับ เหลืองกับแดง ก็ง่ายๆนะครับ ก็มาเบิ่ง ขั้นแรกมาเบิ่ง เนี่ย มาเบิ่งแคปนะครับ ตัวใดที่มันเป็นลานซักนะครับ เนี่ย ลานซักก็คือ สีเทากับสีดำนะครับ นี่ เกรย์กับแบล็คนะครับ เส้นใดเส้นหนึ่งเราก็เลือกต่อเอานะครับ เส้นใดก็ได้นะครับ เอาสีเทาหรือสีดำนะครับ เนี่ย สีเหลืองกับสีแดงนะครับ ที่ลงมาจากลานซักด้านบนนะครับก็มาต่อกับ สีเทา หรือสีดำนะครับ เนี่ยของตัวแคปนะครับ เลือกต่อเอานะครับ สีใดเส้นใดก็ได้นะครับ ที่นี่สายมอเตอร์มันก็จะว่างอยู่สองเส้นคือกันนะครับ เอาก็เอามาเส้นหนึ่งนะครับ เส้นใดก็ได้คือกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเลือกอันนี้เพื่อให้มันสีคือกันนะครับ ผมก็จะเลือกแดง กรณีนี้นะครับ ผมจะเลือกเอาเลยนะครับ สีแดงผมจะใส่กับ สีแดงสายที่ลงมาจาก ลาน ที่ลงมาจากลานซักนะครับ ผมจะมาต่อกับ แคปสีเทานะครับ แล้วก็มาต่อกับสายมอเตอร์ เอาเลือกเป็นเอาสีแดงคือกันนะครับเอา เนี่ยจะต่อพ่วงกันเลยนะครับ ที่นี่นะครับ ที่นี่มันก็จะเหลืออยู่ สายสีเหลืองที่ลงมาจาก ลานซักนะครับ แล้วก็สาย <coughs> สีเหลืองที่มาจากมอเตอร์นะครับ กับสายสี ดำนะครับ ที่มาจากแคปนะครับนี่ที่เหลือนะครับ มันเหลือซ้ำนี่นะครับก็มาต่อใส่กันเลยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ ใส่เทปพันสายนะครับ พันไว้นะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้งานเบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ การใช้งานในเบิ้งนะครับ ว่ามันจะ ต่อถูกบ่นะครับ นะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ว่ามันจะใส่ได้บ่นะครับ เอา ลานซักก่อนนะครับ ใช้งานได้นะครับเนี่ย ปกตินะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ ที่นี่มาเบิ่ง ลานปั่นแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะบิด มอเตอร์นะครับ ทำงานได้นะครับ ปกตินะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดฝาให้เบิ่งนะครับ ว่าเบรกมันจะทำงานบ่นะครับ เบรก ทำงานได้ดีนะครับ เซฟตี้ก็ทำงานได้นะครับ เพราะว่าลานนึงลานเดินอยู่นะครับ เนี่ยฟังเสียง ลานยังทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าเอาฝาขึ้นนะครับ เนี่ยเอาฝาขึ้น ตัวเซฟตี้มันจะแยกออกนะครับ มันจะแยก มันจะบ่ต่อกันนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ ถึงแม้ว่าลานปั่นแห้งนะครับสิทำงานอยู่ มันก็จะเซฟตี้นะครับ มันก็จะตัดการทำงานนะครับ ถ้าเอาฝาลงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะฝาลงให้เบิ่งนะครับ ถ้าเอาฝาลงนะครับ เนี่ย ฝาลงปุ๊บมันก็ทำงานต่อนะครับ เนี่ย นะครับ ถ้าเอาฝาขึ้นนะครับ จะทำงานคู่กับระบบเบรกนะครับ กับการตัดไฟนะครับ เนี่ย ถ้าเอาฝาลงนะครับ เนี่ยมันก็จะทำงานต่อ นะครับ นี่แหละครับ การต่อ สายไฟนะครับ ของมอเตอร์นะครับ ของ การต่อสายไฟของเครื่องซักผ้าแบบสองถังนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดที่มีข้อสงสัย จุดใดนะครับจังใดก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดที่ มักในคลิปนี้นะครับ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Dum,
Oh, Sunday.
ba, da, dum, da, dum, dum.
Oh, oh, oh.